สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอบ้านน้องนะจ๊ะเหมือนเก่าเนาะจ้ะเนาะ อ่าวันนี้น้องจะผัดเผ็ดปลาดุกนี่จ้ะ ไม่รู้จะกินอะไรกันก็จะผัดเผ็ดปลาดุกเนี่ยค่ะ เครื่องอาจจะไม่ครบเนาะ ก็มี ดีปี มีใบยี่หร่า มีใบมะกรูดเนาะมีพริกชี้ฟ้าไม่มีค่ะเลยใช้พริกจินดาแดงเนาะ พริกแกงจ้ะ เกลือชูรสรสดีแล้วเออชูรสใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เกลือนี่เป็นเกลือสินเธาว์เด้อสีก็เลยจะไม่ค่อยขาวจ้ะ แล้วก็มี ซอสฝาเขียว น้ำมันหอยจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะมาผัดกันนะคะ ปลาดุกนี่จ้ะปลาดุกสดนะคะ บางคนอาจจะไปลวกก่อนค่อยมาผัด แต่พี่นิกรก็ชอบแบบ ไม่ลวกจ้ะชอบสดๆผัดเลย ก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ บ้านน้องก็จะแบบนี้แหละจ้ะ เผื่อดูแล้วถูกใจก็ไปทำตามก็ได้นะคะ น้องบ้านน้องไม่ได้สอนทำกับข้าวเด้อจ้ะ คือกินอะไรก็ถ่ายอันนั้นให้ดูนะคะทำอะไรก็ถ่ายแบบที่เราทำให้ดูค่ะ เดี๋ยวมาลงมือทำกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ เดือดนิดนึงก่อนจ้ะให้มันร้อนค่อยๆมาใส่น้ำนิดนึง เอาใบมะกรูดลง ให้มันดับกลิ่น ปลาเราไม่ได้ล้างให้ดูนะคะ อ่าเราล้างเกลือหลายรอบแล้วจ้ะ
ดีปี พริก
พอแล้วจ้ะเดี๋ยวเละคนมาก
เครื่องลงนะเครื่อง
จ้ะเครื่องลงเลยจ้ะ เอ๊ะน้ำมันหอย ไอ้เครื่องปรุงพวกน้ำมันหอยพวกซอสพวกอะไรก็กะเอานะคะว่าเราจะใช้ประมาณไหนนะคะ กะเอาได้เลยจ้ะ ชอบเท่าไหนชอบชอบแบบไหนก็จะใส่น้อยใส่มากก็กะเอานะคะ สีสันน่าทานจ้ะ <laughs> อย่าคนมากพอแล้วค่ะ ใส่ใบยี่หร่าเลยค่ะ คลิปนี้น้องก็จะจบด้วยผัดปลาดุก ปลาดุกผัดเผ็ดจานนี้นะคะเพราะว่าเครื่องอาจจะไม่ครบค่ะไม่มีพริกไทยอ่อนไม่มีกระชายเนาะ ก็ผัดธรรมดานี่แหละมีแบบไหนก็ผัดแบบนั้นน่ะ ก็ถูกใจดูคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ อ่ากด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง อ่าเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้ะ อ่าเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ